สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับรวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปปลาวด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่แปดนะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ๆ ในงวดล่าสุดนะครับเลขชุดหกตัวที่ออกนะครับสองศูนย์สี่ หกศูนย์เก้านะครับสองศูนย์เลขล่างชุดหกตัวสี่หกเลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวหกศูนย์เก้านะครับของเรามาแค่เด่นสี่นะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับเนาะ ห้าไม่มานะครับมาแค่เด่นสี่ในเลขล่างชุดสี่ตัว นะครับท่านใดเอาไปวิ่งไปรูดก็เข้าไปที่สี่หกนะครับ ส่วนแนวทางของ วันที่แปดนะครับ วันพุธที่แปดนะครับผมเนาะก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ วันนี้ผมให้ไปที่เลขแปด เลขสี่ เลขศูนย์นะครับ เลขสอง เลขเจ็ด แล้วก็เลขห้านะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ ห้านะครับพี่ๆมาดูตัวประกบคู่นะครับ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดเจ็ดนะครับ วันนี้นะครับเลขเด่นตารางเนาะที่ผมได้ก็จะเป็นที่เลขแปดแล้วก็เลขสี่นะครับ แปดกับสี่ ตัวเน้นจะเป็นที่สี่สอง สี่ศูนย์ แล้วก็ แปดสองนะครับพี่ๆ สามตัวให้ไปที่ สี่แปด สองแล้วก็แปดสี่ศูนย์นะครับ วิ่งรูดนะครับเม็ดเดียวแปดกับสี่นะครับพี่ๆแปดกับสี่ อืม แปดกับสี่ผมให้ไปที่ เลขสี่นะครับเนาะในล่าสุดก็ออกสี่ สี่หกเนาะขอให้สี่ไหลก็แล้วกันนะครับพี่ๆ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะก็ขอให้แนวทางนะครับที่แอดลงให้นะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งสปปลาวเนาะหรือว่าทางบ้านเราก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับที่นะครับคอมเมนต์มาเป็นห่วงน้องแอดนะครับเนาะก็ตอนนี้ก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับเนาะแต่ก็เริ่มดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเนาะก็ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีทุกท่านนะครับในคลิปนี้คลิปนี้สวัสดีครับ